วันนี้มีธุระเข้ากรุงเทพอีกแล้วค่ะ มีค้างคืนด้วยนะคะ ก็เลยแพ็คกระเป๋าขึ้นรถกันเลยค่ะ ช่วงนี้เดินทางบ่อยมากเลยค่ะ วันอาทิตย์น้องมดก็ไปงานบ้านและสวนด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนไปเราก็ได้เจอน้องมดนะคะ
คะ
ทักทายกันได้เลยนะคะ วันนั้นที่น้องมดลงคลิปไปนะคะ
คะ
มีพี่ๆถามเกี่ยวกับการดูแลผิวน้องมดมาเยอะมากเลยค่ะ จะบอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ แต่น้องมดก็ไม่ลืมทากันแดด นี่เลยกันแดดที่น้องมดใช้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกันแดดราชีบอดี้ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายไม่ติดขนนะคะแล้วก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยค่ะและยังช่วยปรับให้ผิวขาวขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ไม่วอกไม่เทาไม่ลอยค่ะ แล้วก็ผิวสองสีก็สามารถใช้ได้ค่ะ น้องมดก็จะมีพกติดกระเป๋าไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เกลี่ยง่ายไม่ติดขนเลยค่ะ ทากันแดดเสร็จแล้วนะคะ ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วค่ะ เข้ากรุงเทพมานะคะ
ค่ะ
ที่แรกที่น้องมดจะมานะคะ ก็คือมานี่เลยค่ะ มาปรึกษาคุณหมอนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ
คะ
ว่าน้องมดจะทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ หลังปรึกษาคุณหมอเสร็จนะคะ น้องมดก็แวะมาที่สยามค่ะ ที่นี่นะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ มีงานด้วยนะคะ และตอนนี้ที่สยามนะคะ
คะ
ก็เริ่มจัดงานตรีมฮาโลวีนกันแล้วค่ะ